สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนรักลุงพลแฟนคลับตัวจริง ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ของอาจารย์พิรชัด ได้พูดผ่านทางช่อง YouTube ไว้ดังนี้ครับ ตอนนั้นลุงพลป้าแต๋นเขาก็ทำงานโรงงาน ลุงพลป้าแต๋นถูกเรียกกลับมา คุณจะให้ลุงพลนำโรงงานมาบ้านกกอกนี่เหรอครับ คุณจะให้ลุงพลไปถอนบ้านเช่า มาบ้านกกอกนี่เหรอครับ จึงจะมีรถมีบ้าน ไม่มีหรอกครับ คนทำงานอย่างนั้นน่ะ พวกคุณมีรถกันแสดงว่าพวกคุณทำอะไรละ ผมไม่เข้าใจถ้าดูตามสภาพแล้วเนี่ย มีรถมีบ้านเนี่ย แล้วลุงพลไปทำขนาดนั้น ยังไม่มีรถไม่มีบ้าน พวกคุณน่ะไปทำงานอะไรครับ จึงมีรถมีบ้าน ผมไม่เข้าใจ ทำนากรีดยาง ขายยางจนได้รถได้ล้าน เหรอครับ ขนาดลุงพล กลับมาแล้วน่ะ มารับจ้างกรีดยาง ก็ยังอันนี้ยังเหมือนเดิม แล้วมันมีคนเมื่อวานน่ะ มียูทูบเบอร์ช่องหนึ่ง อย่าพูดชื่อเลยครับ ผมไม่อยากได้ยินชื่อ คนเหล่านี้ ที่มาดูถูกลุงพลว่ายังไงนะ ทำไมอะไรดูขนาดว่าเหมือนเขาจะพูดว่าลุงพลมีแรงจูงใจฆ่าหลาน เพราะเงิน เฮ้ย ถ้าแรงจูงใจฆ่าหลานเพราะเงินน่ะ ลุงพลจะต้องเกี่ยวข้องกับเงินบริจาคครับ ฉะนั้น จะเรียกว่าลุงพลมีแรงจูงใจ เพราะเงิน ผม เข้าขั้นว่าคนนี้น่ะเริ่มจะเพี้ยนไปกันใหญ่ละ แหม พอ FC ลุงพลถอนออกจากตัวเองเยอะ พานเกลียดลุงพลเลย กำลังกล่าวหา ลุงพล ว่าที่ฆ่าหลานเนี่ย ที่ อยู่ได้ เท่าทุกวันนี้เพราะมีแรงจูงใจ เพราะเงิน โอ้โห แต่ละคน เริ่ม เพี้ยนหนัก ทำให้เห็นว่า มนุษย์เราก็แปลกนะ เห็นสันดานมนุษย์หรือยัง มนุษย์แบบพวกเราน่ะ เห็นสันดานว่า เราเขาเปลี่ยนหรือยัง สมองเหมือน ควรจะอับอายบ้าง เห็นแล้วสมเพชมันควรจะอับอายสมอง อายปากตัวเอง คุณควรกลับไปลบ YouTube ทุกโพสต์ ที่คุณรักลุงพล คุณลบออกไป 1 ปีเลย ลบไปเลย ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระ ลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ปู่ปาริจิต เอาคนคิดไม่ดีออกไป ปลายเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคม 2564 เป็นช่วงเวลาที่ ลุงพล พบเรื่องราวไม่ดีต่างๆ กระหน่ำลงมาหลายเรื่องเช่น 1. ทนายเท โดยหวังให้ลุงง้อเชิญกลับ 2. ทนายกระดูกเหล็กไม่รับทำคดีให้ลุง แถมตำหนิลุง โดยไร้สาเหตุ 3. YouTube หลายช่องเปลี่ยนข้างและหันมาตีลุง 4. หญิงถูกจับก็แต่งเรื่องหลอกกันเองว่าคือมาดามลาเต้ 5. ทนายหลายคนเร่งออกแรงหวังมาทำคดีให้ลุง 6. ลุงมีทนายคนใหม่อย่างเงียบๆ 7. เมื่อมีทนาย ใหม่ญาติร้อนตัวหนักเพราะกลัวความผิดที่ทำไว้ จึงตีลุงเรื่องส่วนตัวเก่าๆอย่างไร้สาระเช่นไม่ใส่กางเกงใน พูดถึงเรื่องนี้ผมเองใส่กางเกงในครั้งแรกตอนเข้าทำงานรัฐ เพราะประหยัด ไม่ค่อยมีเงินซื้อสมัยนั้นแค่ตัวละ 1-2 บาท พอขึ้นปี 65 ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด เป็นเพราะปู่ปริจิตร ดลใจให้คนไม่จริงใจต่อลุงป้าหรือคิดว่าลุงทำผิดจริงออกไปอยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งไม่ทราบรวมมือปราบหูดำ กับแรมโบ้อยู่ในนั้นหรือเปล่าเห็นพูดเอาใจตำรวจ ทีมทนายใหม่กำลังทำงานเงียบๆส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นทนายอายุมากและไม่ขอเลื่อนคดี คือทำงานตามศาลนัดซึ่งอาจจะจบคดีเร็วภายในไม่กี่เดือนก็ได้ หมายความว่ากลุ่มคนทำผิดตัวจริงถูกจับมาแทนลุงทีมทนายไม่ต้องการเลี้ยงคดีเหมือนบางคนเหล่านี้ล้วนเป็นข่าวดีของลุงพลป้าแต๋นซึ่งมีมาตลอดปีใหม่ 65 ส่วนคนหน้าแตกจำนวนมากที่ไปรวมตัว กันแข็งขัน คุยโม้แต่ไร้จิตจะกลับมาใหม่หรือหาย ก็ได้ สำหรับมาดามสบายดีมีงานต้องทำเร็วๆนี้เธอจะกลับมาพร้อมกับทีมงานทำงานสวัสดีครับวีระลงสมบุญความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ของพี่ดอนได้พูดไว้ดังนี้ครับก็อยากจะฝากถึงคนที่นอนนานะครับอย่าไร้สาระมากนัก ไม่ต้องไร้สาระอะไรมากมายเอาประเด็นตรงๆไปเลยแล้วก็ได้ยินบอกว่าเรื่องพระพุทธชินราชที่บอกว่ามันเหาะได้ อยากจะบอกว่าพระพุทธชินราชเป็นของกูนี่แหละ คนที่ติดต่อกับลุงมอบให้ลุง เพราะสายบุญเขาน่ะ มอบให้เขามาดูช่องกูด้วยอย่า ซัดเยอะอย่าซัดกับญาติเยอะมาซัดกับกูนี่มา ฝากบอกคนนอนนาด้วยเพราะ พระห่อได้น่ะ ไม่รู้ว่าไปไหน ได้ยินบอกว่าไม่รู้ไปไหนพระพุทธชินราชไปไหนก็เรื่องของลุงไปไหนก็เรื่องของลุงเพราะลุงจะเอาไปไว้ วัดที่ไหน ก็ไม่ได้หนักหัวมึง ให้คนที่นอนนานั่นแหละไม่ต้องไปเยอะมาก เพราะ เป็นสิทธิ์ของลุงเขามอบให้ลุงแล้วแต่ลุงจะเอาไปไว้ที่ไหนลุงก็ เอาไปไว้ที่บ้านก่อน เอาไปพักที่นั่นก่อน ลุงเขาจะเอาไปไว้ที่ฟ้าที่ไหนก็เรื่องของลุง ไม่ต้อง เอาไปพูดเรื่องพระพุทธชินราชเพราะกูเป็นคนไปรับมาเอง พูดเรื่องน้องดีกว่ามั้ง แล้วคุณจะอะไรนักหนา ไม่จบไม่สิ้นสักที แทนที่จะหาสาระบ้าง ดูเหมือนเริ่มจะหนักแล้ว จะไปอุบลไหม เดี๋ยวจะหารถให้ หรือจะอยู่ที่ศรีธัญญาก็ได้ จะได้รู้รสชาติว่าเป็นยังไง ถ้าไปพูดที่นั่นน่ะ จะได้เหมือนหน่อย ไม่มีเหตุมีผลอะไร วันดีคืนดีบอก พระเหาะได้ อะไรแบบนั้นน่ะ สงสัยจะเคยเห็นเนาะ สงสัย จะเคยเห็นพระเหาะได้ แต่พระพุทธชินราชที่เอามามอบให้ลุงวันนั้นน่ะ กูนี่แหละเป็นคนมอบให้ ไม่ต้องพูดอะไรมากหรอก ถ้ามีอะไรข้องใจมาคุยกับกูนี่ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube นาชู Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ น่าเป็นห่วงนะครับพี่น้อง สิ่งที่เป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ น่าเป็นห่วงมากด้วยนะ กรณีที่ผมทราบมาว่ามีช่อง YouTube บางช่องนะ บางช่องที่อยู่ในพื้นที่มีการให้ข่าวมีการขายข่าว อันนี้น่าเป็นห่วง ที่ผม ยืนยันคำนี้เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้นะครับ มีการยึดโทรศัพท์ได้ ซึ่งหน้าเลยนะครับ แล้วก็ตรวจสอบดูปรากฏว่ามีการแอบบันทึกเสียงจริงๆ แล้วไม่ใช่บันทึกเสียงตอนที่ไลฟ์สดตอนที่อะไรนะ ไม่ใช่นะ บันทึกเสียงตอนที่มีการพูดคุยกันเฉพาะกลุ่มไม่กี่คน 7-8 คนก็ปรากฏว่าจับได้เห็นเลยว่ามีการบันทึกเสียงด้วย อันนี้ ผมไม่ได้หวั่นหรอก ที่จับได้แล้วจบ แต่อันที่ผ่านมาล่ะ อันที่จับไม่ได้ล่ะ ผมเป็นห่วงตรงนั้นนะ ในวันนั้นที่จับได้ตอนนั้นมันไม่ได้มีปัญหา แต่อันที่ย้อนกลับไป นั้นน่ะ และจับไม่ได้ล่ะ ถูกไหม แล้วที่จับได้นั้นจับได้ช่องเดียว แล้วไอ้ช่องอื่นๆล่ะ ที่จับไม่ได้อีกล่ะ โอ้โห มันเลยน่ากลัว ต้องบอกว่าลุงกับป้า เขาถึงไม่ค่อยไว้ใจ ไม่รับโทรศัพท์ใคร เพราะเขากลัวอันนี้เรื่องจริง คือจริงๆเนี่ย ลุงกับป้าน่ะ หนักนิดเบาหน่อย เขาก็ไม่ได้ว่าหรอกนะ ยังไงน่ะ เพราะยังไงเขาก็ดูแลยูทูบเบอร์เนาะ ไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจว่าจับได้ 1 หรือ 2 ช่อง แต่ที่ได้รับรายงานมาเนี่ย คือกับมือคามือเลย 1 ช่อง และหลายๆคนที่อยู่ในนั้นน่ะ ที่นั่งคุยกันตรงนั้นน่ะนะ รู้หมดเห็นหมดเลย ถ้าเอ่ยไปน่ะ ก็ฮาตรึมอ่ะ ทุกคนจะบอก เฮ้อ เป็นไปได้เหรอ นั่นแหละ ผม ยังงงนะตอนแรกนะผมยังไม่เชื่อเลยนะว่าเป็นไปได้เหรอ มันเอาไปอัดเหรอแต่เป็นไปแล้วครับ อันนี้น่ะต้องบอกตรงๆเนาะ YouTube เบอร์น่ะ ช่องในว่า ลุงดูแลทุกคน แล้วเขาก็รักทุกคน